สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาคภูมิ มาทำโครงงาน ใบพัดและสิ่งประดิษฐ์ มีหน้าที่แบบจำลองกังหันลมและโรงงานและบ้านขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมทำกังหันลม ใช้เอาไว้สร้าง กระแสไฟฟ้าพลังงาน
ครับนี่คือกังหันลมพลังงานน้อย ใช้เพื่อคลายร้อนในเวลาที่ร้อนมากๆ ใช้พลังงานน้อย ปัญหาคือหมุนไม่ได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนามสกุลแพง โครงงานนี้คือ บ่อปลาเลี้ยงข้ามศตวรรษ มีไว้เพื่ออนุรักษ์สัตว์น้ำให้อยู่ยงคงกระพันไปอีกนานถึงลูกหลาน ปัญหาคือมันกาวหลุดทำให้ต้องเปลี่ยนมาเป็นปั้นดินน้ำมันแทนครับ
สวัสดีครับ นี่คือกังโรงงานของผมกังหันชาตู มีไว้เพื่อสร้างพลังงานกระแสไฟฟ้าขอบคุณครับ
ครับ นี่คือแบบจำลองกังหัน ประโยชน์คือเอาไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคือเขื่อนมิตรภาพ ใช้กักเก็บน้ำและผลิตกระแสไฟฟ้า ปัญหาคือทำเป็นสระแล้วก็รั่ว แก้ไขคือหาดินน้ำมันมาติดขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือผลงานชื่อคือกักเก็บตัวสำรองใช้ไว้เพื่อกักเก็บขยะที่ผ่านมาจากแม่น้ำทำให้แม่น้ำสะอาดขึ้น ปัญหาคือไม่ได้เอาขวดมาแก้ไขคือหาขวดในโรงเรียนขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนี่คือบ่อน้ำมัน มีไว้เพื่อกักเก็บน้ำมัน ในอนาคตที่น้ำมันจะหมดขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำทะเลแสนสะอาดของแยมมี่ มีไว้เพื่อทำให้สัตว์น้ำอยู่แบบอย่างสงบ ปัญหาคือลืมเอาลังกระดาษมาทำเป็นถังขยะไว้ทิ้งขยะอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือแบบจำลอง ที่กักเก็บน้ำมัน มีไว้เพื่อกักเก็บน้ำมัน ปัญหาคือ ลืมเอากล่องกระดาษมาค่ะ